สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ เช้านี้มา อัปเดตกันหน่อยนึงนะครับสำหรับท่านที่ติดตามเรื่อง พิราบนะครับ แมวก็มากวนครับดูแมวมากวน เอาละครับอันนี้คือคู่ที่ให้ลูกอยู่แล้วนะครับตอนนี้ปล่อยให้มาเดินเล่นยืดเส้นยืดสายหน่อยนิดนึงนะครับ เมื่อกี้เอาคู่นี้ออกมาบินขึ้นโน่นเลยครับสายไฟเลย แล้วก็กลับลงมาเข้าเหมือนเดิม อันตรายครับต้องระวังทั้งหมาทั้งแมวครับเพราะว่า อยู่บ้านมีแมวเมื่อกี้ก็มารอ แต่ก็ถ้าเราอยู่ด้วยก็ไม่เป็นไรแต่ปล่อยอิสระเลยไม่ได้ครับเดี๋ยวเสร็จ เอาละนะครับอันนี้เอาเจ้านี้ออกมาเดินหน่อยดูครับ ดูลูก ลูกครบสิบห้าวันครับ ยังไม่จับมาดูเลยนะครับว่าเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะลองดูลองชั่งน้ำหนักดูไหนลูกไหนดูไหนดูสิ ไหนตัวไหนอันนี้มานี่ อืม ไอตัวเบอร์หนึ่งเอาตัวเบอร์หนึ่งนี่แหละนะครับเป้งๆดีดูตัวนี้ก็จะได้เห็นความแตกต่างอ่ะดูดู ไปเท่าไหร่แล้ว น้ำหนักสี่สี่ครึ่งนะครับยังเท่าเดิมอยู่นะครับสองวัน แต่ตอนนี้เริ่มแทงขนเริ่มสีเริ่มอะไรออกมา ครับครับ สี่ขีดครึ่งครับ น้ำหนักยังไม่เปลี่ยนนะครับสองวันวันสองวันที่ทำคลิปแล้ว ที่แล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเร่งเรื่องขนเรื่องอะไรแล้วนะครับ ชุดนี้คือเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาใหม่ตอนนี้เป็นพ่อนกสีเดียวกันเลยนะครับ สีเดียวกันเลยแต่ว่าตัวจะเล็กกว่าหน่อยนึงนะครับ เรียกรังแล้วนะครับตัวเมียเมื่อวาน มาถึงก็ผสมเลย ขึ้นผสมเลยนะครับแต่ตัวนี้เป็นลูกนกนะครับ ดูอ่ะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวจะให้ดู ให้ดูอีกตัวหนึ่ง อันนี้คือ ตัวหนึ่งที่เอ่อ เป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้จริงๆพร้อมผสมแล้วนะครับพร้อมทำแล้วด้วยนะครับ แต่ว่า โอ้โหผอมมากครับ ต้องขุนเยอะเลยนะครับ อันนี้สองขีดครึ่งครับช่างดูแล้วสองขีดครึ่ง อันนี้คมมากดูครับดูดูหน้าอกครับ เดี๋ยวรอดูนะครับพี่น้องว่า จะนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปช่างนะมามาดูมาอันนี้ ดูว่าเขาจะนั่นไหมเพราะว่า รู้สึกว่าอยู่อยู่ใน กรงเดิมอาจจะ อ่ะลูก ดูครับ นี่ครับสองขีดสองขีดนิดๆเองนะครับ แต่นกนี่คือตัวโตแล้วนะครับโตพร้อมทำแล้ว เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะขุนขึ้นไหมนะครับ เอาไปแยกขุนเดี่ยวเลยนะครับ ให้เขาอยู่ตัวเดียว เขาอยู่ในกรงแล้วกรงรวมน่าจะกินไม่ทันเพื่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือเนี่ยฮะ ทีแรกตัวนี้เอามาก็คือตัวนี้ก็ผอมนะครับผอมมาก ผอมมากตอนนี้ เต็มเต็มหนุ่มแล้วครับก็เลย อาสาวมาให้นะครับ อันนี้เป็น สาวมาใหม่ แต่ก็ยังไม่ไม่อ้วนมากนะครับ ยังไม่อ้วนมาก แต่ก็เต็มเต็มครับพวกนี้เต็มเต็มสวยอยู่ครับ ก็ได้สีได้ลายแปลกๆมา รอติดตามนะครับ ดูคู่นี้จะเป็นยังไงนะครับ แต่ตัวนี้เพิ่งหนุ่มนะครับ เพิ่งหนุ่ม เพิ่งหนุ่มเลย ปีกยังไม่ไม่ไม่เต็มเลยนะครับ แต่กำลังคึก เดี๋ยวลองดูครับลุ้นกัน เพราะว่าถ้าผสมได้ก็โชคดีไป ถ้าไม่ได้ก็จริง ๆ ก็อยากจะเอาไปทำกับตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้น่าทำสีนี้โอเคอยู่นะครับ ยังไม่เคยมี ยังกลัวๆอยู่นะครับ กลัวเจ้าเนี้ยกำลังซ่าครับกำลังซ่า ดูครับดูตัวนี้เราลองดูพี่น้องรอติดตามดูนะครับ พัฒนาการของเจ้านี้ เดี๋ยวออกแยกออกมาขุนเลยนะครับสองขีดครึ่งนะครับ ตอนนี้ วันนี้วันที่สิบแปดนะครับสิบแปดสองขีดครึ่งครับสิบแปดมาใหม่สองขีดครึ่ง เอาง่ายๆน้ำหนักเบากว่าลูกนกที่บ้านอีกนะครับ เบากว่าเบากว่าลูกนกนี่ฮะพวกนี้ก็สองอันนี้สี่ขีดกว่านะครับสี่ครึ่งนะครับ ยังไม่ได้ดูตัวคู่เลยนะครับ ตัวตัวตัวคู่กันเนี่ย ตอนนี้โตทันกันแล้วนะครับ จากที่แรกคิดว่าจะได้แยก เพราะว่าเขาอ่าไหนไหนลูกไหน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 โอ้โหสี่ขีดครับ ต่างกันอยู่หน่อยนึงนะครับ ที่แรกต่างกันเยอะเลยนะครับ ต่างกันนึกว่าจะเป็นขีดสองขีดนะครับ แต่ตอนนี้ก็คือตามติดๆแล้วนะครับสี่ขีดกับสี่ขีดครึ่งครับ แต่ตัวนั้นนกโตตัวนั้นน่ะสองสองครึ่งครับ แต่คอกนี้จะพ่อแม่ก็จะเล็กหน่อยนะครับ อาจจะอยู่เนี่ยอยู่ที่สายพันธุ์จริง ๆ ครับ หรือว่าเขาจะไปโตที่หลังก็ไม่แน่ใจ